ศุขเล็กมาแล้วค่ะ
ตอนก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับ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 
อืม
โอ้โหผักกาดหอมเฮาคืองามแต่หนออาทำอะไรกินดีคะอา
ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวมากเลยฮะอา
ได้สิคำล่าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่มาให้อาสักกิโลนึงนะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่มีอะไรอีกไหมคะอา
หืม มีสิไปสับหอมใหญ่ให้อาด้วย
แสบตาอีกแล้ว
งั้นใครจะไปเก็บมะเขือเทศกับผักขึ้นช่ายให้อาล่ะ
หนูไปเองค่ะ
ผมไปครับ
กลัวปอกหอมอะไรขนาดนั้นเฮ้ย
รอด้วยรอด้วยทาเนี้ยทาเนี้ย
แน่จริงตามไม่ทันสิพี่คำล่า
น้องสุขี โอ้ยยานยานโอ๊ย
นี่แน่ โอ้ย
มะเขือเทศค่ะ
ขึ้นช่ายครับ
มาพอดีมาสับหอมเลยเอาไปช่วยกัน
อีกแล้วเหรอ
ผัดเส้นให้หอมก่อน รองด้วยผักกาดหอม กระเทียมหอมแล้วเอาเนื้อสับลงไปผัดด้วย ใส่หอมใหญ่หน่อย ซีอิ๊วขาวนิดซีอิ๊วดำหน่อยตามด้วยผงกะหรี่นิดนึง หอม เรียบร้อย
น่ากินจังเลยค่ะอา
หอมน่ากินจังเลยครับอา
เดี๋ยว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 มีของแถมให้ด้วยนะ
โอ้สุดยอดไปเลย
เป็นตาแซ่บแท้
นี่ไข่ดาวข้างนอกกรอบข้างในเยิ้มเลย <laughs> ครบสูตร